นักเรียนระดับประถมศึกษาได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นักเรียนระดับประถมศึกษา รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นักเรียนระดับประถมศึกษา รับรางวัลระดับเหรียญทอง จากการแข่งขันโปรแกรมนำเสนอ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นักเรียนระดับประถมศึกษา รับรางวัลระดับเหรียญทอง จากกิจกรรมแข่งขันศิลป์สร้างสรรค์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นักเรียนระดับประถมศึกษา รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นักเรียนระดับประถมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ จากการแข่งขันธรรมะก้าวหน้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นักเรียนระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษา ได้รับรางวัลการแข่งขันจินตคณิต จัดโดยโรงเรียนต้นกล้า อาทิเช่น ระดับประถมวัย รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง รางวัลชนะเลิศอันดับสอง และรางวัลชนะเลิศอันดับสาม ระดับประถมศึกษา รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง และรางวัลชนะเลิศอันดับสอง ด้านกิจกรรม การแข่งขันว่ายน้ำจากสนามการแข่งขัน อาทิเช่น จัดโดยเทศบาลบ้านฉาง โรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด เทศบาลแหลมฉบัง องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ตาคีสปอร์ตคลับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร สนามกีฬาและศูนย์สุขภาพ วิทยาลัยเทคโนพาณิชยการราชดำเนิน มหกรรมกีฬาระยองเกม เพชรบูรณ์สวิมมิ่งแชมเปี้ยนชิพ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รับเหรียญทอง แปดสิบแปด เหรียญ เหรียญเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เหรียญ เหรียญทองแดง หนึ่งร้อยสามสิบสาม เหรียญ รางวัลกีฬาถ้วยบุคคลยอดเยี่ยมจำนวน ยี่สิบห้า ถ้วย และรางวัลสโมสรยอดเยี่ยมอันดับที่ หก โดยปรัชญาที่ว่า การศึกษาดี กิจกรรมเด่น เน้นวินัย ยึดมั่นคุณธรรม